สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง สิน ของตัว ratchet กันนะฮะ โอเค ก็อย่างที่ทราบกันตัว ratchet จะเป็นตัวแกนกลาง และก็เป็นจุดถ่วงความสมดุลนะฮะ มีผลต่อการเล่นในระดับหนึ่งเนาะ ตอนนี้สิ่งที่ตอนนี้ ratchet ออกมาก็คือจะมีตั้งแต่1แล้วก็3 4 5 แล้วก็ไป9นะฮะ เลขพวกนี้มาจากปุ่มด้านข้างที่โผล่ออกมาแบบนี้นะ ส่วน 60 70 80 มาจากความสูงของจุดระหว่างปลายตรงนี้จนถึง ใต้สุดตรงนี้นะฮะ นี่คือ 60 มิล แล้วก็ 80 มิล แล้วก็ 70 มิลนะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันออก มาแค่ตัว 80 กับ 60 เราจะเห็นความสูงกันแบบนี้นะครับ แต่พอออก 70 มา ทีนี้ดูยากเลย เพราะว่า 60 60 60 70 อ่ะ มันใกล้เคียงกัน และ 70 80 ก็ใกล้เคียงกัน ห่างกันแค่ 10 มิล กะด้วยสายตามันยาก วิธีดูนะฮะ จะมี2วิธี จะมีด้วยกัน2วิธีนะฮะ วิธีสังเกตให้มันง่ายขึ้น อันดับแรก อย่าง 60 เนี่ย มันจะมีขีดเห็นป่ะ ขีดตรงนี้นะ 1 2 3 แล้วก็ตรงข้ามกัน 4 5 6 เห็นป่ะ นี่นะ แล้วก็อย่าง 70 มันก็จะมี 7 ขีดนะครับ ตรงนี้ จะมี 4 ขีด แล้วก็ตรงนี้จะมี 3 ขีด เห็นป่ะ นี่นะ 1 2 3 1 2 3 แล้วก็ 4 นี่นะ อันนี้ผมเลือกสี ratchet ที่มันให้ดูง่ายๆนะฮะ จากกล้อง แต่ถ้ามาดูของจริงเนี่ย ก็มองเห็นเหมือนกันนะ แต่ถ้าสีใสก็จะดูลำบากหน่อย อันนี้จะเป็น 8 ตรงนี้จะมี 4 เห็นไหม 1 2 3 4 แล้วก็ 1 2 3 4 อันนี้คือ 8 นะฮะ เขาก็ทำออกมาให้สังเกตง่ายๆนะ แล้วก็ถ้าเรานับขีดมันลำบากนะ เราก็สังเกต ตัวมุม ของแต่ละตัวได้ อย่างเช่น ตัว ratchet 70น่ะ ตัวรูปวงกลมมันน่ะจะเป็นเหลี่ยมเห็นปะมีเหลี่ยม ตรงนี้เหลี่ยม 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 อันนี้70ส่วน60จะเป็นวงรี60จะดูยากกว่า80นิดนึง อย่าง80มันจะเป็นวงกลม อันนี้มันจะเป็นวงรี สังเกตว่า ฝั่ง80จะกลมกว่า ฝั่ง60เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครมองทิศตรงนี้ไม่ได้ ให้นับขีดก็ได้ ขีดมันจะระบุชัดเจนว่าเป็น80หรือ60หรือ70นะฮะ ก็ จะมาสอนง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ หรือ เอาวิธีแบบ ลำบากหน่อยก็คือเอาไม้บรรทัดมาวัด เอาไม้ทัดจะต้องเป็นแบบเหมือนเหล็กอะไรเงี้ยที่ว่ามันไม่สามารถโค้งได้แล้วกดให้แน่นๆ นะ สมมุติว่า กดตัว60ไป อันไหนที่เป็น70น่ะเวลาลอดใต้ไม้บรรทัดอะมันจะติดนิดนึง แต่ไม้บรรทัดต้องตรงนะ ต้องตรงเป๊ะเลย อันนี้ยาก นะฮะ ส่วน80ถ้าลอดผ่านไม้บรรทัดจะติดเลยนะ ถ้าเราวัดจากตัว60ซึ่ง ในความรู้สึกวิธีง่ายสุดนับขีด ง่ายสุดแล้วนะฮะ จะไปนั่งสังเกตวงกลมวงรีมันก็ลำบากหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าต้องใช้80หรือ60แต่ก็ อย่างที่ว่าแหละ ถ้าเป็น80กับ60เวลาเทียบมองด้วยสายตามันชัดเจนนะ มันจะยากตรง70ฉะนั้น ตามความคิดผมนะ ผมคิดว่าการนับขีดง่ายสุด นะ ลองมาก็ จะเป็นการสังเกตนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเอาไม้ทัด ทาบ แต่จะเสียเวลาหน่อย แต่ก็น่าจะแต่ก็ไม่ได้ชัวร์มากมายนะ ถ้าไม้บรรทัดมันไม่ได้ตรงนะฮะ โอเค สรุปทิ้งท้ายนะครับ ตัว ratchet เนี่ยมันมีหน้าที่ในการถ่วงความสร้างความสมดุลให้กับตัวเบเบดนะฮะ แล้วก็ แหละ สร้างความสมดุลแล้วก็ใช้เหมือนถ่วง เพราะว่าจุดขีดเนี่ยนอกจากจะใช้ตีส่วนหนึ่งก็เป็นจุดคล้ายๆเหมือนถ่วงความสมดุลด้วย เพราะว่าตัวตีหลักจะเป็นเบส เบสจะเป็นตัวตีหลักนะฮะ ที่เหลือจะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวถ่วงมากกว่าเนาะ ไม่ให้เบสมันล้มง่ายนะครับ แล้วก็ เบสก็จะมี ถ้าเบสสายป้องกันหรือว่าสาย balance ก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวที่มันเป็น70หรือ80แต่ว่าถ้าคุณจะไปงัดกับเขาเนี่ยแบบว่า เพื่อที่จะก้มต่ำนี่ก็ใช้ 60 นะ 60 จะเป็นสายตีกับสาย balance มากกว่า เพราะว่า 60 จะตัวเล็กกว่าเนาะ พอมันเตี้ยกว่าเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะไป โดน ratchet หรือไม่ก็ไปงัดตัวเบสให้มันลอยกระดอนขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตามนี้ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับคลิปนี้นะ วิธีการดู ratchet พร้อมคำอธิบายนิดหน่อยว่าหน้าที่ ratchet คือทำอะไรบ้างเนาะ อ่ะ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะสนับสนุนกันก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ